เอ้ยนั่นมันเบเบดเถื่อนนี่หว่าอู้ดูทรงมันน่าจะโหดน่าดูเลยนะน่ะ อุ้ย อย่างนี้ต้องลองจัดหน่อยแล้วนี่ ฮัลโหล ผมอยากได้เบเบดเถื่อนเนี่ย มันราคาเท่าไหร่อ่ะ ขอหนึ่งกล่องนะ โอเคเปล่า เออ ฮะ จะต้องไปเอาเองเหรอ ไม่ไกลไหมอ่ะ อุ้ยในป่าอเมซอนเนี่ยเหรอ อุ้ย โอเค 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 ทุกคนผมต้องเดินทางไปซื้อที่ป่าอเมซอนเลยว่ะ อุ้ย จะรอดไหมเนี่ย ไป รับของแล้วกรุณาโอนให้ด้วยนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวมาลองแกะกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ หูแม่งโคตรเท่เลยอะแต่ว่าเบเบด X พี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ มาดูกันว่าจะสู้เบเบด X ได้หรือเปล่า สู้ได้ไหม มาลองดู โอ้โอ้ย ถ้าใครอยากรู้มันรุนแรงขนาดไหนให้ไปดูที่บ้านแดง DEFTV นะทุกคน